ครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ และจังหวัดใกล้เคียงตลอดจนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศไทยนะครับเชิญมาเที่ยวงาน สมุทรสาครเอ็กโป สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งในงาน จะมีสินค้าทั้งภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมสินค้าอาหารทะเลแปรรูป นะครับสินค้าส่งออก นะครับสินค้า เอส เอ็ม อี สินค้า โอท็อป ของดีของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ รวมทั้งยังมีสินค้าจากโรงงานนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า มันจำหน่ายในราคาที่ถูกเป็นพิเศษนะครับ ภายในงานยังมีการแสดงดนตรี นะครับให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ชมนะครับตลอดทั้งงานเจ็ดวันนะครับซึ่งจะจัดขึ้น ระหว่างวันที่นะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถึงวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ สี่โมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับณเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ การเดินทางที่มางานนะครับเซ็นทรัลมหาชัยเดินทางสะดวกนะครับได้ทั้งรถยนต์ส่วนตัวรถโดยสารประจำทางนะครับตลอดจนรถไฟมาลงที่ตลาดมหาชัยนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เชิญมาเที่ยวงานสมุทรสาครเอ็กโป สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะครับครับขอขอบคุณทุกท่านครับผม